จะ อ่านพระสูตรให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องโลภะ-โทสะ-โมหะและการแข่งดี ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นอกุศล นะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกูตาคาลศาลาป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลีครั้งนั้น ภัททิยลิชวี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ข้าพระองค์ได้สดับมาดังนี้ว่าพระสมณโคดมทรงมีมายา ย่อมทรงรู้มายาเครื่องกลับใจสาวกของพวกเดรัจฉีให้มานับถือ พวกเขาเหล่านั้นพากันกล่าวอย่างนี้ ว่าพระสมณโคดมทรงมีมายา ย่อมทรงรู้มายาเครื่องกลับใจสาวกของพวกอัญญเดรัจฉี ให้มานับถือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนเหล่านั้นเป็นอันกล่าวตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสแลหรือ ไม่ได้กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยคำไม่เป็นจริง ย่อมพยากรณ์ธรรมะสมควรแก่ธรรมะ และการคล้อยตามวาทะอันชอบแก่เหตุใดๆย่อมไม่มาถึงฐานะอันควรติเตียนแลหรือ แท้จริงข้าพระองค์ไม่ประสงค์จะกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเลย พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภัททิยะ ท่านจงมาเถิด ท่านทั้งหลายอย่าได้ถือโดยฟังตามกันมา อย่าได้ถือโดยสืบต่อกันมา อย่าได้ถือโดยตื่นข่าว อย่าได้ถือโดยอ้างตำรา อย่าได้ถือโดยนึกเดาเอาเอง อย่าได้ถือโดยการคาดคะเน อย่าได้ถือโดยการตรึกตามอาการ อย่าได้ถือโดยชอบใจว่าถูกกับลัทธิของตน อย่าได้ถือโดยเห็นว่าผู้พูดเป็นคนควรเชื่อได้ อย่าได้ถือโดยเชื่อว่า สมณะ เป็นครูของเรา อันนี้ก็เราสามารถนำมาใช้กับในปัจจุบันได้นะ ว่าเรารับข้อมูลข่าวสารใดๆก็ตาม ให้เราพิจารณาก่อน ที่พระองค์บอกว่าโคโสปะละโตโยนิโสมนสิกาโล ให้ทำในใจโดยแยบคายเสียก่อนเป็นอย่างดีนะ ดูก่อนภัททิยะเมื่อใดท่านพึงรู้ได้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นอกุศลธรรมเหล่านี้มีโทษ ธรรมเหล่านี้อันวิญญูชนติเตียน ธรรมเหล่านี้อันบุคคลสมาทานให้บริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์ เมื่อนั้นท่านทั้งหลายพึงละเสีย ภัททิยะ ท่านจะพึงสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ความโลภ เมื่อเกิดขึ้นภายในบุคคล ย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์หรือมิใช่ประโยชน์ ภัททิยะตอบว่าเพื่อมิใช่ประโยชน์พระเจ้าข้า ดูก่อนภัททิยะก็บุคคลผู้โลภมากถูกความโลภครอบงำย่ำยีจิต ย่อมฆ่าสัตว์ก็ได้ ลักทรัพย์ก็ได้ คบชู้ก็ได้พูดเท็จก็ได้ ย่อมชักชวนผู้อื่นเพื่อความเป็นอย่างนั้นก็ได้ ข้อนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์ตลอดกาลนานหรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนภัททิยะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน โทสะ โมหะ การแข่งดี เมื่อเกิดขึ้นภายในของบุรุษ ย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์หรือเพื่อมิใช่ประโยชน์ เพื่อมิใช่ประโยชน์พระเจ้าข้า เดี๋ยวให้เราดู <coughs> พระสูตรนี้ตามไปด้วยเผื่อ ใครจะได้ อ่านพระสูตรนี้ ในโอกาสต่อไป อันนี้อยู่ในฉบับหลวงเล่มที่ 21 หน้าที่ 183 ข้อที่ 193 พระผู้มีพระภาคก็ตรัสบอกวิธีในการที่จะพิจารณา ว่าฟังมาแล้วเนี่ยจะ ปฏิบัติตนอย่างไร ก็ให้เราพิจารณาว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นกุศลหรือมันเป็นอกุศลการกระทำ นั้นๆเนี่ย สมาทานให้มากแล้วเนี่ยทำให้มาก อกุศลมันเจริญหรือกุศลเจริญ ซึ่งอันนี้จะสอดรับกับพระสูตรที่ตรัสกับพระสารีบุตร ว่าให้พิจารณาว่า ทำแล้วกุศลเจริญหรืออกุศลเจริญขึ้น ถูกทำถูกวินัยไหม และทำไปเนี่ยโดยเชื่อ โดยอาศัยอะไร ผมก็ตรัสในหลายๆแบบ เมื่อเชื่อโดยแบบนี้แบบนี้ไม่ได้เนี่ยแล้วจะเอาอะไรมาเป็นตัววัด ก็คือเอาเรื่องของกุศลและอกุศลมาเป็นตัววัด ถ้าพากันทำให้มากเจริญให้มากแบบนั้นแล้วเนี่ย กุศลมันเจริญหรืออกุศลเจริญนะ ฉะนั้นพระองค์ก็จะแบ่งเป็นความโลภความโกรธความหลงแล้วก็การแข่งดี พระองค์ตรัสว่าภัททิยะ บุคคลผู้แข่งดีถูกความแข่งดีครอบงำย่ำยีจิต ย่อมฆ่าสัตว์ก็ได้ ลักทรัพย์ก็ได้คบชู้ก็ได้พูดเท็จก็ได้ ชักชวนผู้อื่นเพื่อความเป็นอย่างนั้นก็ได้ ข้อนี้ย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์ตลอดกาลนานหรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า กรณีชักชวนผู้อื่นเพื่อความเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะไปเข้ากับอีกพระสูตรหนึ่งว่า คือถ้าเราประพฤติมิจฉามรรคและเราก็ชักชวนคนอื่นเนี่ย ให้ประพฤติในแบบมิจฉามรรคด้วย คือเราทำอกุศลแล้วก็ชักชวนคนอื่นไปทำอกุศลด้วยเนี่ย ในพระสูตรนั้นพระองค์จะเรียกว่าอสัพบุรุษยิ่งกว่าอสัพบุรุษ นะ อันนี้ก็ ถ้าเห็นว่ามันเชื่อมโยงกับพระสูตรอื่นก็จะ บอกเชื่อมให้ฟังใน พยัญชนะต่างๆนะเช่นคำว่าชักชวนผู้อื่นเพื่อความเป็นอย่างนั้นก็ได้ คนไม่ดีก็จะชักชวนกันไปนำไปในทางที่ไม่ดี ดูก่อนภัททิยะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ธรรมะเหล่านี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นอกุศลพระเจ้าข้า มีโทษหรือไม่มีโทษมีโทษพระเจ้าข้า วิญญูชนติเตียนหรือวิญญูชนสรรเสริญ วิญญูชนติเตียนพระเจ้าข้า บุคคลสมาทานให้บริบูรณ์แล้วเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์ หรือมิใช่ หรือว่าท่านมีความเห็นในข้อนี้อย่างไร นะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมเหล่านี้บุคคลสมาทานให้บริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เพื่อความทุกข์ ข้าพระองค์มีความเห็นอย่างนี้ในข้อนี้พระเจ้าข้า ทำตามแบบเนี้ยทำลักษณะแบบเนี้ย นะถ้าบุคคลพากันทำให้มาก นะ เป็นแบบนี้ให้มากเนี่ย มันเป็นประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ นะ เป็นไปเพื่อความทุกข์ หรือเป็นความสุข พระองค์ก็ให้ภัททิยะ ลองพิจารณาด้วยพระองค์ บอกอย่างนั้นแล้วภัททิยะก็บอก ก็ เหมือนกับที่พระเจ้าทรงตรัสเนี่ยนะตรงเนี้ยเขาก็มีความเห็นว่าเพื่อไม่ใช่ประโยชน์ ดูก่อนภัททิยะ เราได้กล่าวคำใดกับท่านว่าท่านทั้งหลาย อย่าถือโดยฟังตามๆกันมา เมื่อใดท่านพึงรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล ท่านทั้งหลายควรละเสียเถิดดังนี้ คำนั้นเรากล่าวเพราะอาศัยข้อนี้ ภัททิยะ ท่านทั้งหลายอย่าได้ถือโดยฟังตามๆกันมา เมื่อใดท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมเหล่านี้วิญญูชนสรรเสริญ ธรรมเหล่านี้บุคคลสมาทานให้บริบูรณ์แล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อสุข เมื่อท่านทั้งหลาย เมื่อนั้นท่านทั้งหลายพึงเข้าถึงธรรมเหล่านั้นอยู่เถิด ภัททิยะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ความไม่โลภเมื่อเกิดขึ้นภายในของบุรุษ ย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์หรือมิใช่ประโยชน์ เพื่อประโยชน์พระเจ้าข้า กรณีของ ความไม่โลภซึ่งเป็นนัยยะตรงข้ามพระองค์ก็ตัดเอาไว้ด้วย นะ ภัททิยะก็บุคคลผู้ไม่โลภนี้ไม่ถูกความโลภครอบงำย่ำยีจิต ย่อมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่คบชู้ไม่พูดเท็จ และชักชวนผู้อื่นเพื่อความเป็นอย่างนั้น ข้อนี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขตลอดกาลนานหรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า ภัททิยะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ความไม่โกรธความไม่หลงความไม่แข่งดี เกิดขึ้นภายในของบุรุษ ย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูล หรือเพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล ภัททิยะตอบว่าเพื่อประโยชน์เกื้อกูลพระเจ้าข้า จากนั้นพระศาสดาก็ตรัสเรื่องของ ความไม่โลภ ความไม่โกรธความไม่หลงความไม่แข่งดี ก็ตรัสมาเหมือนกัน อันนี้เป็นฝ่ายกุศล สมาทานให้บริบูรณ์แล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุข พระศาสดาจึงบอกว่าภัททิยะ คนเหล่าใดเป็นคนสงบ เป็นสัพบุรุษคนเหล่านั้นย่อมชักชวนสาวกอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญท่านจงมาจงปราบปรามความโลภเสียเถิด จงปราบปรามความโกรธเสียเถิดจงปราบปรามความหลงเสียเถิด จงปราบปรามความแข่งดีเสียเถิด เมื่อปราบปรามความแข่งดีได้จักไม่กระทำกรรมอันเกิดแต่ความแข่งดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ภัททิยลิจฉวีก็เลย สรรเสริญพระศาสดาแล้วก็ ขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ พระองค์ก็บอกว่าภัททิยะ ก็เราได้กล่าวชักชวนท่านอย่างนี้ว่าภัททิยะขอท่านจงมาเป็นสาวกของเราเถิด เราจักเป็นศาสดาของท่านดังนี้หรือ ภัททิยะบอกว่ามิใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภัททิยะ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งกล่าวตู่เรา ผู้มีปกติกล่าวอย่างนี้ มีปกติบอกอย่างนี้ด้วยคำอันไม่แน่นอนเป็นคำเปล่าคำเท็จคำไม่จริง ว่าสมณะโคดมมีมายารู้จักมายาเครื่องกลับใจของพวกอัญญเดรัจฉี ให้มานับถือ ภัททิยะ ก็เลยบอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มายาเครื่องกลับใจนี้ดีนักงามนัก ถ้าญาติสาโลหิตอันเป็นที่รักของข้าพระองค์ พึงกลับใจมาด้วยมายาเป็นเครื่องกลับใจชนิดนี้ ข้อนั้นจะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข แก่บรรดาญาติสาโลหิตอันเป็นที่รักของข้าพระองค์ตลอดกาลนาน ถ้าแม้กษัตริย์ทั้งปวงจะพึงกลับใจมาด้วยมายาเครื่องกลับใจชนิดนี้ ข้อนั้นก็จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขแก่กษัตริย์ทั้งปวงตลอดกาลนาน ถ้าพราหมณ์ทั้งปวงแพทย์ทั้งปวงสูตรทั้งปวง จะพึงกลับใจมาด้วยมายาเป็นเครื่องกลับใจชนิดนี้ ข้อนั้นก็จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุข แม้สูตรทั้งปวงตลอดกาลนาน ดูก่อนภัททิยะ คำที่ท่านกล่าวนี้ เป็นอย่างนั้น คำที่ท่านกล่าวนี้เป็นอย่างนั้น พระศาสดาก็ทวนคำของภัททิยะ ถ้าแม้กษัตริย์ทั้งปวงพึงทรงกลับใจมาเพื่อละอกุศลธรรม บำเพ็ญกุศลธรรม ข้อนั้นก็จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่กษัตริย์ทั้งปวงตลอดกาลนาน ถ้าแม้พราหมณ์แพศย์ศูทร จะพึงกลับใจมาเพื่อละอกุศลธรรม บำเพ็ญกุศลธรรม ข้อนั้นก็พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุข แก่สูตรทั้งปวงตลอดกาลนาน ถ้าแม้โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ พึงกลับใจมาเพื่อละอกุศลธรรมบำเพ็ญกุศลธรรม ข้อนั้นก็จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุข แก่โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก แก่หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ตลอดกาลนาน ดูก่อนภัททิยะ ถ้าแม้พวกมหาศาลเหล่านี้ จะพึงกลับใจมาด้วยมายาเครื่องกลับใจนี้ เพื่อละอกุศลธรรมบำเพ็ญกุศลธรรม ข้อนั้นจะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อสุข แก่พวกมหาศาลเหล่านี้ตลอดกาลนาน ถ้ามหาศาลเหล่านี้พึงตั้งใจจะป่วยกล่าวไปยาย ถึงผู้ที่เป็นมนุษย์เล่า ดังนั้นมายาเครื่องกลับใจ ของพระศาสดานั้นก็คือการสมาทานกุศล นะแล้วก็ละอกุศลและถ้าทุกคนทำอย่างนี้โลกก็จะสงบสุข นะ และอกุศลต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะ ความโลภภายในใจ นะ ความโกรธนะ โทสะและความหลงโมหะ และความแข่งดีนะ ทำสี่อย่างนี้เป็นเหตุให้ อกุศลเจริญขึ้นและกุศลเสื่อมลง โลกก็ถึงความวุ่นวาย วันนี้ก็ฝากพระสูตรไว้ หนึ่งพระสูตรนะ ซึ่งก็เป็นพระสูตรที่ต่อจากเมื่อวานนะ ที่เมื่อวานได้ให้พระสูตรในเรื่องของ ศีล นะพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน ความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยถ้อยคำ กำลังใจพึงรู้ได้ในอันตราย นะ แล้วก็ปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนา อันนี้ก็ เป็นข้อธรรมที่พระศาสดาได้ ทรงตรัสไว้ 2,000 กว่าปีแล้วก็ยังใช้ได้เป็นอากาลิโก ยังถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดกาลและเราก็สามารถนำมาใช้ ในชีวิตของเราได้เพื่อให้สังคมนั้น มีความสงบสุข ไม่เดือดร้อนไม่กระทบกระทั่งไม่เบียดเบียนกัน และดำรงตนอยู่ด้วยความถูกต้องในธรรมในวินัย ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้